มีความสูญเสียเกิดขึ้นนะครับจากเหตุดินสไลด์ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับเหตุการณ์ครั้งนั้นมีคนสูญหายตอนนี้เจ้าหน้าที่ติดตามได้ทั้งหมดแล้วนะครับ เสียชีวิตทั้งหมด 6 คน ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นครับเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ไปช่วยเปิดทางแล้วก็ถูกดินสไลด์ทับเสียชีวิตครับ ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบร่างของนายธีรยุทธ์สิริวัลสถิตอายุ 42 ปีครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านดอยแหลมนะครับเสียชีวิตจากเหตุดินสไลด์น้ำป่าไหลหลากและมีดินสไลด์ทับบ้านและถนนกลางหมู่บ้านนายธีรยุทธ์จึงนำลูกบ้านเนี่ยเข้าไปช่วยเปิดเส้นทางแต่กลับมีดินสไลด์ซ้ำครับ
ใช่ใช่ผมกับพ่อหลวงช่วยกันนะฮะแล้วมีลูกบ้านด้วยประมาณ10
ครับ
คนอ่ะ
ครับ
พ่อหลวงจังหวะนั้นที่เห็นว่าจังหวะที่ดินถล่มเหมือนแกผลักให้ลูกบ้านหนีไปก่อนเนาะแล้วหายไปผมก็ไม่ทันได้เห็นนะ ผมก็วิ่งหนีไปคนละทางครับ
แล้ว อยู่พ่อหลวง
อยู่ผมเป็นคนสุดท้ายที่รอดฝั่งนี้ครับ
อืมเรารอดได้แต่ว่าพ่อหลวงไม่หาไม่เจอ
แล้วก็มี รอด แล้วก็มีชาวบ้านที่รอดแต่บาดเจ็บหนักอีก2 คน
ครับ
นี่ก็รอดที่อยู่กองเดียวกับพ่อหลวงนะ
ครับ
หัวหน้าปภ.จังหวัดเชียงใหม่บอกว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นพื้นที่ลาดเชิงเขาค่ะจึงเสี่ยงต่อการเกิดดินสไลด์แล้วก็ยังมีอีกหลายพื้นที่เสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวัง อีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมีฝนตกต่อเนื่องมาติดต่อกันหลายวันทำให้แม่น้ำเมยล้นตลิ่งท่วมชุมชนและตลาดริมเมยในตำบลท่าสายลวด แรงงานชาวเมียนมาบางส่วนต้องขนย้ายสิ่งของบางส่วนเข้าไปกางเต็นท์ในพื้นที่ปลอดภัยเพราะว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น เช่นเดียวกับพื้นที่ชุมชนริมน้ำในฝั่งจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาถูกน้ำเมยล้นตลิ่งเข้าท่วมเช่นกันนะคะมีรายงานว่าเกิดเหตุเรือหางยาวล่มในแม่น้ำเมยทำให้ผู้โดยสารชาวเมียนมาสูญหาย1คน และที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือสามเณรนะคะช่วยกันออกไปกำจัดเศษกิ่งไม้และขยะที่ลอยมาติดบริเวณเสาสะพานซูตองเป้ในหมู่บ้านกุงไม้สักในตำบลปางหมูหลังจากฝนตกหนักทำให้เสี่ยงอันตราย ขณะที่สถานการณ์ในแม่น้ำปายแม่น้ำสงาท่วมพื้นที่การเกษตรส่วนที่บ้านนาป่าแปกตำบลหมอกจำแป่เกิดเหตุดินสไลด์ปิดทับเส้นทางบริเวณทางเข้าศูนย์ธนาคารอาหารชุมชนและรถทุกชนิดไม่สามารถผ่านได้ค่ะ